จุงกะแมวบองปูนกรบกรบคเนีย วันนี้ เดี๋ยวผมจะมาทำการ ชำยอดมะม่วงนะครับ เป็น ยอดกิ่งพันธุ์แบบนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการชำจะเป็นยังไง แล้วจะชำขึ้นไหม นี่ครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ ขวดน้ำอัดลมนะครับ ขวดพลาสติกนะครับ วิธีการทำยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คืออุปกรณ์ ส่วนตัวนี้ ก็จะเป็นดินนะครับ ปุ๋ย นะครับ เป็นปุ๋ยหมักนะครับ ที่เราจะใช้ ตัวนี้ผมจะใช้ผสมลงไปด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นฮอร์โมนป้องกันเชื้อรานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น น้ำยาเร่งรากนะครับ ที่ผมทำขึ้นเอง นะครับ ส่วนผสมก็จะมี ตัวนี้เลยนะครับ M150 เป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ใช้ของยี่ห้อไหนก็ได้ นะครับ แล้วก็ ผมใช้ M150 อยู่ประมาณ 10 ฝา นะครับ แล้วก็จะมีกะปิ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ ชูรส 2 ช้อนโต๊ะ แล้วผมก็ได้ผสม EM นะครับ ผสมลงไป 1 ฝานะครับ โอเคครับ ส่วนวิธีการทำจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ผมได้เตรียมน้ำไว้แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผม จะใช้ น้ำยาเร่งรากนะครับ ตัวนี้ที่ผมผสมไว้แล้ว นะครับ ใช้ประมาณ 1 ฝา เดี๋ยวผมจะใช้ประมาณ 2 ฝานะครับ เข้มข้นอยู่นะครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฮอร์โมนนะครับ ป้องกันเชื้อรา นะครับ ใช้สัก นิดเดียวพอครับ ประมาณนี้ แล้วผมจะเอากิ่ง นะครับ ยอดมะม่วง เข้าไปแช่ไว้ก่อนนะครับ นี่ครับ คนให้เข้ากันก่อน หอมน่ารับประทาน แช่ไว้ก่อนนะครับแช่ เป็นสูตรน้ำยาเร่งรากนะครับ จะบอกให้นะครับว่าผมไม่เคยทำมา เป็นเวลา 20 กว่าปีได้นะครับ เคยเรียนเกษตรสมัยเด็กน้อยนะครับ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเตรียม ดินกันเลย ผมลืมไปอยู่หนึ่งขั้นตอนนะครับ ก็คือก่อนที่เราจะแช่นะครับเราต้องทำการปาด นะครับปาดตรงใต้ตา นะครับผมจะใช้คัตเตอร์ปาด ลงไปเลยนะครับ คัตเตอร์ดีมาก แล้วก็แช่ไว้นะครับ ก็คือ เราต้องเน้นตรงที่ใต้ตามันนะครับ <coughs> ก็ผมจะไม่เอายาวมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ กิ่งนี้แพงมากเลยนะครับ เพราะว่าเป็นกิ่งพันธุ์ครับ
Oh my God!
คัตเตอร์นี่ก็สมบุกสมบันมากครับ ส่วนมากผมใช้ในงานช่าง ช่างมันเถอะ นะครับอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือว่ากิ่งพันธุ์ที่เราเลือกมานะครับ พยายามอย่าไป เอากิ่งพันธุ์ที่แก่เกินไปนะครับอันนี้เหมือนจะแก่เกินไปนะครับเพราะว่าเปลือก จะออกเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับตัวนี้ยังไงเราก็จะมาลองดูนะครับ ตัวนี้กำลังดีกิ่งพันธุ์ตัวนี้ เอาให้มันชำง่ายๆนะครับ ไม่รู้ผมตัดสั้นเกินไปหรือเปล่า ลองดูครับ ของทุกอย่างต้องมีการทดลองก่อน นี่เหมือนจะเป็นเชื้อรา ดูนะครับ ลองดูครับ อันไหนรอดก็รอด โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็แช่น้ำยาไว้ นะครับ ผมจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ 15 นาที ครับ หลังจากนั้นเราจะมาเตรียมภาชนะในการเพาะชำนะครับ โอเค แล้วก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ เผื่อไม่พอ ตัวนี้เป็นขวดน้ำอัดลมนะครับ เป็นขวดพลาสติก โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตัด ประมาณนี้ อย่าขึ้นสิ โอ้ไปไหนเนี่ย โอเคครับ สวมกันได้ไหม สิ่งที่ผมต้องการก็คือผมต้องการสวม เข้าไปประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการควบแน่นกิ่งพันธุ์นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ นำดินที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่เข้าไป วิธีการสังเกตดินนะครับ ก็คือว่าดินไม่ควรจะเปียกชื้นเกินไปนะครับ โดยการกำนะครับ นี่ครับ เอาเศษ กิ่งไม้เศษอะไรออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไป ให้แน่นเลยนะครับ ถ้าเท่าที่ผมสืบข้อมูลมานะครับ เขาบอกว่าถ้าให้ดี ต้องใช้ดินจืดนะครับ ดินจืดก็คือดินที่ผ่านการปลูกต้นไม้มาแล้วนะครับ เราก็กดลงไป ครับกดให้แน่นเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราเอากิ่งพันธุ์ที่เราเตรียมไว้ นะครับ มาทำการปักชำเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะรูนิดนึงนะครับ แน่นมาก โอเคครับเสียบเข้าไป ลึกเกินไปไหม มันมีหินปนอยู่บ้างนะครับดิน โอเคครับ ประมาณนี้ ผมก็จะเอาดิน ใส่เข้าไปครับ ผมก็เอาชิ้นส่วนฝาอีกอันหนึ่งนะครับมาเสียบเข้าไปนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการควบแน่นนะครับกิ่งพันธุ์ ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการ ชำยอดมะม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นการชำแบบ ควบแน่นนะครับ เรามาดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแก้วนะครับ ที่ผมทำเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ได้เอา แล็กซีนนะครับกระดาษกาวมาปิดไว้อีกทีหนึ่งนะครับ แบบแก้วนะครับตัวนี้ แบบแก้วก็จะได้อยู่4ต้นนะครับ ตัวนี้เป็นแบบขวดพลาสติกนะครับ นี่ครับผม ผมชำเสร็จแล้วผมก็เอามาเก็บไว้ ไม่ให้โดนแดดนะครับ เก็บไว้ไม่ให้เขาโดนแดด เดี๋ยวเราจะมาติดตามผลอีกทีหนึ่งนะครับว่า เขาจะ มีการพัฒนาการยังไงบ้างจะรอดหรือไม่รอด นะครับ ทั้งหมดผม ชำแบบควบแน่นได้11ยอดนะครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาติดตามผลดูทุกวันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ เป็นกิ่ง ยอดมะม่วงนะครับที่ผมได้ทำการชำ แบบควบแน่นไว้นะครับแล้วผมก็เอามาเก็บไว้หลังบ้านนะครับ คือเก็บไว้ไม่ให้โดนแดดนะครับ จนกว่าเขาจะมีการพัฒนาการ มียอดขึ้นมีรากงอก ประมาณนี้นะครับถึงจะใช้งานได้ ครับอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง